สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะทาง RMUTP Live ซึ่งเราผลิตรายการผ่านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ สิบ นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะ ฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านย้อนรอยคดีที่สามารถแก้ปัญหาแก้ไขได้นะคะ ผ่านเทคโนโลยีที่มีความเจริญก้าวหน้า เรื่องนี้ใช้เวลารอคอยกว่า ยี่สิบสอง ปีค่ะ กว่าความจริงนั้นจะกระจ่าง เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อค่ะ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีที่อยู่ในมือของเรานั้นมันมีพลังมากกว่าที่เราคิด เพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนะคะ สามารถพาเราย้อนรอยย้อนเวลาส่องทะลุความมืดมิดนะคะ แล้วก็ไขปริศนาคดีที่ถูกแช่แข็ง เรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นคดีของวิลเลียมมอร์ วิลเลียมนั้นคือชายที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะ ในฟลอริดา ซึ่งเขานั้นได้หายตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเขาก็ถูกค้นพบอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบเก้า นั่นก็คือผ่านไปกว่า ยี่สิบสอง ปี โดยการที่เครื่องมือที่ค้นพบเขานะคะ คือเครื่องมือที่เราทุกคนรู้จักกันดี นั่นก็คือ Google Earth ค่ะคุณผู้ฟัง เหตุการณ์นี้นะคะ เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ เมืองเลคเวิร์ธ รัฐฟลอริดา ชายที่มีชื่อว่าวิลเลียมมอร์นะคะ หรือเพื่อนๆเรียกเขาว่าบิลเนี่ย เป็นชายอายุวัย สี่สิบ ปี เป็นบุคคลที่มีชีวิตเรียบง่าย ณ วันเกิดเหตุค่ะบิลนั้นได้เดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง เขาใช้เวลาอยู่ในสถานบันเทิงกับเพื่อนๆ จนถึงช่วงดึกก่อนที่เขานั้นจะตัดสินใจขับรถกลับบ้านเพียงลำพัง คำให้การสุดท้ายนะคะ มีรายงานว่าบิลนั้นได้โทรศัพท์หาแฟนสาวของเขา ซึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยตัวบิลนั้นบอกกับแฟนสาวว่าเขากำลังจะกลับถึงบ้านในไม่ช้า แต่นั่นคือการติดต่อครั้งสุดท้ายของบิลค่ะ ก่อนที่เขานั้นจะหายตัวไป หากถามถึงรถยนต์ที่เขาใช้นะคะ ก่อนที่เขาจะหายตัวไปนั้น เขาขับรถยนต์เป็นรถเก๋งรุ่นเก่า แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครค้นพบบิลอีกเลย รวมไปถึงรถของเขาก็หายไปพร้อมกับตัวเขาด้วย ทุกอย่างดูเหมือนจะละลายหายไปในอากาศ โดยไม่มีพยาน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ หรือไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงใดๆเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นเองก็พยายามสืบหาเบาะแสอย่างเต็มที่ในช่วงแรกค่ะ แต่ด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยีและพยานหลักฐานที่ไม่เพียงพอ ทำให้คดีของวิลเลียมมอลหรือบิลเนี่ยกลายเป็นคดีเย็นที่ถูกเก็บเข้าแฟ้มไปนานถึง ยี่สิบสอง ปี ท่ามกลางความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจของครอบครัว จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เดินทางมาถึงปี สองพันสิบเก้า ค่ะคุณผู้ฟัง เรียกได้ว่าโลกของเรานั้นก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในทางของเทคโนโลยี ด้วยเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้ามันกลายเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ค่ะ มีการค้นพบอันน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Moon Bay Circle เขานั้นได้อาศัยอยู่ในรัฐฟลอริดาค่ะ ซึ่งห่างจากจุดที่บิลนั้นหายตัวไปไม่มากนัก โดยชายผู้นี้นะคะ มักจะใช้เวลาว่างในการสำรวจพื้นที่ใกล้เคียงผ่านแอปพลิเคชันอย่าง Google Earth และวันหนึ่งค่ะ ชายคนนี้ก็ไปสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่อยู่ในบ่อกักเก็บน้ำ ซึ่งเป็นบ่ออยู่ด้านหลังบ้านของเขาเอง โดยวัตถุดังกล่าวนะคะ มีลักษณะคล้ายกับซากรถยนต์ การค้นพบในครั้งนั้นนะคะ ถือว่าเป็นการค้นพบที่น่าอัศจรรย์ค่ะ ชายคนดังกล่าวนะคะ เขาได้ใช้ฟังก์ชันที่เป็นประวัติภาพถ่ายผ่าน Google Earth ก็สืบถอยหลังกลับไป แล้วเขาก็ค้นพบว่ามีภาพถ่ายทางอากาศตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ก็ปรากฏวัตถุนี้จมอยู่ใต้น้ำ นั่นก็หมายความว่ารถคันนี้จมอยู่ในที่แห่งนี้นะคะ ไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีแล้วก่อนที่จะมีการค้นพบ หลังจากการค้นพบดังกล่าวนะคะ ก็นำมาซึ่งการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงเกิดการกู้ซากรถยนต์คันดังกล่าวขึ้นมา เมื่อตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุนะคะ ก็มีการยืนยันตำแหน่งของวัตถุ พวกเขาได้ประสานกับทีมงานกู้ภัย และก็ได้เริ่มปฏิบัติการกู้ซากเกิดขึ้น ทีมงานกู้ซากนะคะ ก็กู้รถยนต์สีขาวที่เต็มไปด้วยตะกอนรวมไปถึงสาหร่ายขึ้นมาจากบ่อน้ำอย่างทุลักทุเล หลังจากนั้นค่ะก็มีการยืนยันรถยนต์รวมไปถึงหมายเลขตัวถังรถยนต์ แล้วผลสรุปก็มีการยืนยันออกมาว่าเป็นรถของวิลเลียมมอลที่หายไปนั่นเอง นอกเหนือจากการกู้ซากรถยนต์ที่ผุพังขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังพบสิ่งที่ยืนยันถึงการสิ้นสุดของปริศนาคดีนี้ นั่นก็คือการค้นพบโครงกระดูกที่ติดอยู่ในซากรถยนต์ด้วย ทางตำรวจเองนะคะ ก็ส่งโครงกระดูกนี้ไปชันสูตร แล้วก็เปรียบเทียบจากการบันทึกทางทันตกรรมและ ดี เอ็น เอ ก็มีการยืนยันว่าร่างดังกล่าวนั้นคือวิลเลียมมอลผู้ที่หายไปนานกว่า ยี่สิบสอง ปีค่ะ สันนิษฐานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะนั้นนะคะ ทางตำรวจเองสันนิษฐานว่าบิลนั้นอาจจะสูญเสียการควบคุมรถยนต์ในขณะที่เขากำลังขับผ่านพื้นที่ที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่ในชุมชนแห่งนี้หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากความมืดมิดในยามค่ำคืนของคืนนั้นทำให้รถเสียหลักแล้วก็ตกลงไปในบ่อกักเก็บน้ำและเนื่องจากรถจมอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวลับตาคนจึงไม่มีใครสังเกตเห็นเป็นเวลาหลายทศวรรษจนกระทั่งมีเทคโนโลยีจากท้องฟ้าได้เปิดเผยความจริงขึ้นมาค่ะคดีของวิลเลียมมอลนั้นถือเป็นเครื่องตอกย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกของการสืบสวนคดีอาชญากรรม Google Earth กลายเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เรียกได้ว่าอยู่ในฐานะนักสืบมันแสดงให้เห็นว่าภาพถ่ายทางดาวเทียมที่อัปเดตอย่างต่อเนื่องสามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการค้นหาคนหายหรือวัตถุที่ถูกซ่อนเร้นไว้ภายใต้ภูมิประเทศผู้เชี่ยวชาญด้านคดีเย็นหลายคนนะคะเริ่มหันมาใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เหล่านี้เพื่อตรวจสอบพื้นที่ที่น่าสงสัยในคดีอื่นๆที่ยังไม่คลี่คลายสุดท้ายแล้วค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ครอบครัวของบิลนั้นรอคอยก็ได้รับคำตอบถึงแม้ว่าจะผ่านระยะเวลามากว่า ยี่สิบสอง ปีก็ตามทางครอบครัวเองก็นำโครงกระดูกไปทำพิธีทางศาสนาแล้วก็ไว้อาลัยได้อย่างสมบูรณ์นี่คือความสงบทางจิตใจที่เงินทองก็ไม่สามารถหาซื้อได้นะคะนี่คืออีกหนึ่งคดีนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้กับสิบนาทีคดีดังเช่นเคยค่ะก่อนจะจากกันไปฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะรวมไปถึงสามารถพิมพ์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้และหากคุณผู้ฟังท่านใดอยากติดตามข่าวสารอื่นๆของทางมหาวิทยาลัยสามารถเข้าไปติดตามผ่านทาง Facebook RMUTPFB รวมไปถึงทางเว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะวันนี้หมดเวลาของฝนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ